สบายดีพี่น้องตามมานำน้อย TK มามื้อนี้มีโอกาสอันดีมาหาน้องแล็กกับน้องโลเนาะ มาหา FC ตัวยงเนาะคนดังของแขวงคำม่วนเนาะหากเป็นตัวเล็กๆเด้อพี่น้อง คือน้องแล็กกับน้องโลเนาะ
โดยสบาย
น้องแล็กกับน้องโลอยู่บ่
โดยสบายดี
เด้มาแล้วน้องแล็กกับน้องโลเนาะผู้ใดเป็นแล็กเป็นโลลูก
เฮาเป็นโล
เสื้อแดงเป็นโลเนาะยับเข้ามาหากันในลูก เสื้อสีดำๆนี่เป็น
แรด
แรดเนาะเอารายงานตัวในลูก ผู้นี้ซื้อเนี่ยใด
เฮาชื่อโล
ซื้อโลจักปีแล้วลูก
เฮา10สิเข้า11แล้ว
เออสิฮอด10ปีกว่าเนาะ10ปีไปน้อยหนึ่งยังพอฮอด11
เฮา11เออ 10
ซื้อเนี่ย ซื้อเจ้าเด
ชื่อแรด
นี่นำซื้อแรดอันนี้แรดอันนี้โลเนาะอันนี้แรดจักปีลูก
10
10ปีเนาะอันนี้10ปลาย10ปีก็ปลายหน่อยหนึ่งเนาะ บ่แม่นสองเอ้ยน้องเด้อ <laughs> ฟังแฟดคนละพ่อคนละแม่เนาะ
คนละแม่
แต่สายเลือดเดียวกันอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าแรดกับโลเนาะแรดกับโลเป็นคนดังของแขวงคำม่วนแต่คนตัวเล็กๆได้เนาะ FC ตัวยงของน้อย TK เนาะคนดังเนาะอันนี้แม่นภาคสองน้ำเพิ่นเลยลูกน้อย TK มาหา FC มาฮอดเงินฮอดซานตามมา
ช่องมีชื่อว่า Best Friend GK
เบสเพน GK เนาะซองของน้องแรดน้องโลเนาะขอฝากซองน้องแรดน้องโลหน่อยเด้อเบสเฟน GK เนาะอันนี้กับเพื่อนๆอยู่นำบ้านเดียวกันเนาะ และเพื่อนมีซองของเพื่อนมาได้หลายปีแล้วเนาะ
สอง
ได้ระบบ2ปี
เกือบเข้า3ปีแล้ว
แน่เกือบเข้า3ปีแล้วคน FC เพิ่นอาจจะหลายคนติดตามเพิ่นสิหลายเนาะเพิ่นดังเนาะเคยไปถ่ายหนังบ่ลูก
เคย
เคยไปถ่ายหนังไปถ่ายอยู่ไสเด้
อยู่หลวงพระบาง
อยู่หลวงพระบาง
กับวังเวียง
กับวังเวียง ซื้อหนังค่ะซื้อเรื่องได้ไหนลูกหนังที่ไปถ่ายซื้อเรื่อง
สาธุปีของกระต่าย
สาธุปีของกระต่าย อันนี้เมนเป็นชื่อหนังที่เพิ่นไปถ่ายทำอยู่หลวงพระบางในเวลาอยู่4เดือนเนาะ4เดือนไป4เดือนจะเข้า4เดือน3เดือนก็กู้เนาะไปถ่ายทำหนังยาวอยู่ หลวงพระบางเนาะอันนี้ถูกจองตัวไปถ่ายทำหนังยาวอยู่หลวงพระบางพี่น้อง อันนี้ FC ตัวยงของน้อย TK เนาะมาถึงบ้านเลยมื้อนี้มาถึงบ้านโอกาสอันดีมาหาน้องแรดน้องโล เสนอตัวอีกบางนึงสีแดงนี่ชื่อน้อง
โล
น้องโลอันสีเสื้อสี ดำๆนี่แม่นน้องแรดเนาะซื้อสองเพิ่นเอาอีกเทื่อหนึงลูก
Best Friend GK
เบสเฟน TK เป็นซองของน้องแรดน้องโลเนาะมีโอกาสดีน้อย TK มาทักทายสบายดีเพิ่นมาถึงบ้านเลย มาสิว่ามามื้อนั้นมื้อนี้ บ่ได้มามื้อนี้เป็นโอกาสอันดีเนาะมาให้ฮู้จักนำกันว่าไผเป็นน้องแรดไผเป็นน้องโลเนาะน้องแรดน้องโลนี่มีชื่อเสียงดังเป็นคนดังของแขวงคำม่วนไผบ่ฮู้น้องแรดน้องโลแล้วแม่นบ่ฮู้เมืองท่าแขกแม่นบ่
โดย
บ่ฮู้น้องแรดน้องโลแล้วแม่นบ่ฮู้เมืองท่าแขกเว้าอีกเทื่อหนึงซองของน้องแรดน้องโลแม่น
Best Friend GK
เบสเฟน
GK.
GK ตัว G เนาะ GK ฝากช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้น้องแรดน้องโลแດ່เด้อพี่น้อง ฝากช่องเลยลูก
ຊື່ຊ່ອງວ່າ เวสเฟน GK.
ฝากเลยให้เพิ่นติดตาม
ຂໍຝາກໃຫ້ໄປກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊໃຫ້ແດ່ເດີ.
ให้น้องแรดน้องโลแน่
ໂດຍ ໂດຍ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย ຂອບໃຈເດີ FC ทุกคนที่เข้ามาแล้ว ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้อย TK นี่เด้อ แล้วก็ขอฝากช่องน้องแรดน้องโลด้วยทุกคน บ๊ายบาย.